สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับใน map มีชื่อว่า Anime Shadow นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน พี่ก็ได้พูดถึงการอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะ เป็นอะไรที่แบบสายฟรีสายเติมน้อย หรือว่าแบบคนเพิ่งเล่นนะ พี่ว่าคิดว่าตามทันอย่างแน่นอนครับทุกคน เพราะมันฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่อัปเดตนี้มานะทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะมาพูดถึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลงดันก่อนนะทุกคน เพราะพี่จะหาลูกแก้วนั่นเองนะ เป็นลูกแก้วประมาณนี้นะทุกคน เป็นอะไรที่ว้าวมากนะ เพราะมันจะคูณอะไรต่างๆนะทุกคน งั้นพี่ขออนุญาตลงดันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดวงก่อนนี่วงครับ เปิดมาแล้ว เอาพี่หลงพี่หลง มีหลายทางไม่ว่า แต่อย่ามีหลายใจก็พอ นั่นไงเจอคำคมไปดี ยูเยี่ยงยูเยี่ยงน้องยูเยี่ยง อ่ารอบนี้มีประมาณ สิบเอ็ด ห้องนะทุกคน เห็นปะกล่องของขวัญอยู่ข้างหน้านะลูกแก้วไม่ออกเลยอ่ะ โอ้เกิน ทุกคนไม่ออกเลยฮะ เดี๋ยวก็พี่จะพูดถึงก่อนนะครับว่าอัปเดตนี้มันเป็นยังไงนะครับสำหรับโค้ดอัปเดตนี้นะ ประมาณนี้เลยครับทุกคนมีประมาณ ห้า โค้ดนะ ก็อาไปใส่กันได้นะครับ มันก็จะได้ตั๋วอะไรต่างๆนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับทุกคน แล้ววิธีเปิดด่านนะครับ ก็ใช้ประมาณ สี่ห้า แสนนะ เปิดด่านอันนี้กดเข้าไปเลย นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแบบที่สวยนะ เทศกาลคริสต์มาสนะทุกคน และพี่ได้พูดถึงการเปิดไข่แล้วก็อา damage ต่างๆนะว่าเนี่ยด่านไอ้ที่ล่าสุดเนี้ยกับด่านคริสต์มาสมาใหม่อะไรโหดกว่ากันนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ map พี่ไม่โหลดนะ เฮ้ย map ไม่โหลดหรืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยดูดิเดี๋ยวพามาดูกันนะ คือน้องๆก็ดูเลยครับเนี่ยดูดิที่เปิดไข่มันอ่ะ หนึ่งจุดห้า ล้านนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบเยอะมากนะแต่น้องๆดูด่านใหม่ครับทุกคนดูราคา สามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ก็แตกต่างกันเยอะนะเรื่องราคาเปิดไข่นะทุกคนแล้ว damage นะก็มากกว่านะครับเพราะมันเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะช่วงคริสต์มาสเท่านั้น ถ้าแบบหมดช่วงนี้น้องๆก็จะไม่มีไข่นี้เปิดนะ อันนี้คือสายเติมสายเติมน้อยอะไรประมาณนี้ แนะนำว่าให้เปิดไข่นะครับด่านนี้ไปเลยนะยาวๆนะครับทุกคนสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าจะเปิดไข่ยังไงแบบให้คุ้มๆแบบ on ตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแนะนำว่าดูคลิปนี้นะ เพราะมันมีแบบให้ลองใช้ฟรี แล้วเพียงวันละสิบบาทเท่านั้นทุกคน โคตรดีโคตรคุ้ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อะไรที่แบบ เอ เอฟ เค แบบดีๆบ้างนะครับ ก็แนะนำ เอส วี ไอ พี อะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ไปดูคลิปได้นะ พี่อธิบายหมดแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนั้น เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างของตัวรับก่อนเลยแล้วกัน อันนี้คือตัวรับใหม่นะทุกคน แตกต่างกันนะ แตกต่างกันแค่แสนเดียว แต่น้องๆอย่าลืมว่าเปิดไข่แค่ สามหมื่นเจ็ดพัน ตัวก็โหดกว่า แนะนำว่ามาด่านนี้ดีกว่านะทุกคน เพราะมันจะได้ เอ็ก พี เยอะขึ้นด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ได้ตัวรับโหดด้วยนะครับแต่พี่ก็อาได้มาแล้วนะครับนี่นะวะนี่ได้มาสองตัวแล้วนะครับแค่วันเดียวนะได้มาสามตัวนะครับก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวชนีที่รู้ๆกันอยู่นะครับนะครับประมาณนี้อันนี้คือตัวเดิมๆนะคือพี่ไม่มีไอ้นี่เว้ยอ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่มี snowman เพราะมันต้องไปอ่าลงดันเก่านะทุกคนหมู่บ้านใบไม้นะก็คือวันพีซนะทุกคนไม่ใช่วันพีซนารุโตะนารุโตะนารุโตะพูดผิดพูดผิดมานี่อ่าแล้วก็เข้ามาดันนี่ครับคือดันนี้นะคือมันจะสุ่ม drop นะครับแล้วสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่นจริงๆนะครับก็คือ อี โว ตรงนี้นะครับนี่ อี โว นะนี่ใช้ของประมาณนี้เดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับนี่ใช้ของประมาณนี้นะครับนี่เลยไอ้พวกหินต่างๆก็คือดันที่บอกนะครับคือดันนี้นะพวกหินต่างๆนะครับประมาณนี้แล้วก็อาเครื่องรางของขลังนะครับเดี๋ยวพาไปดูอันนี้คือโคตรดีตอนนี้น่าจะโหดที่สุดในเกมแล้วนะครับคืออันนี้นะแนะนำว่าอันนี้คือดีมากๆนะนี่นะเดี๋ยวให้ดูสรรพคุณนะครับก็คือประมาณนี้เลยสรรพคุณก็มันจะตีบอสนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็คูณเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าแจ๋วนะณตอนนี้นะของสายเติมแบบอันนี้อันนี้สายเติมอันนี้สายเติมเดี๋ยวดูนะครับของสายเติมนะคือเอาง่ายๆเท่ากับของเติมเลยคนดูไม่รู้ว่าจะเติมมาทำไมเหมือนกันนะแอดมินแอดมินแอดมินใส่ผิดหรือเปล่ามันต้องเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้คือของเติมนะเว้ยเท่ากับของฟรีได้เลยนะเห็นไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของฟรียังมีคูณเงินอีกอันนี้คือดีดีมากๆนะถ้าใส่หกตัวก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะทุกคนตกปลาไปเรื่อยนะครับนี่ตกปลาตรงนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีน้ำยาเงางามด้วยนะครับอันนี้ก็คือว่าดีมากๆนะถือว่าดีมากน้ำยาเงางามแล้วก็ เอ็ก พี นะครับอันนี้คือที่น่าสนใจมีแค่สามอย่างนะเออพี่ยังพูดไม่หมดเลยว่าสำหรับสายฟรีหรือว่าคนแบบไม่ค่อยเก่งมากพี่คิดว่าทุกคนน่าจะจบบอสตรงนี้น่าจะแป๊บเดียวจบนะเพราะเลือดบอสอยู่ที่เท่าไหร่เองแป๊บนึงนะดูแป๊บนึงนะเลือดบอสอยู่ที่หกแสนนะทุกคนพี่คิดว่าคนในช่องพี่น่าจะโหดกันเยอะแล้วเลือดบอสแค่หกแสนน้องๆน่าจะตีกันไหวนะครับนี่นะครับแล้วก็ยืนตีตีบอสตีบอสได้เลยนะครับทุกคนสายฟรีพี่คิดว่าเผลอๆได้ตัวรับด้วยถ้าได้ตัวรับมาขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับก็แจ๋วเลยนะไปทำ อีโวด้วยนะทุกคนพี่คิดว่าตัวกรอบแดงไม่ต้องพูดถึงนะว่าตัวอะไรที่เก่งที่สุดนะครับไม่ต้องพูดถึงนะเพราะยังไงน้องๆก็จบมอนตัวนี้ไวขึ้นแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆครับเผื่อมีโอกาสได้ตัวรับนะครับทุกคนพี่คิดว่าคุ้มที่สุดและด่านนี้นะทุกคนที่ด่านมาใหม่นะคิดมาอะคุ้มทุกทุกอย่างเลยตั้งแต่ตัวนะครับคุ้มมากนะประมาณนี้เลยเมื่อคืนพี่ฟาร์มไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น นะหมดแล้วทุกคนเหลือสิบเอ็ดอันเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไปสุ่มต่อนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าศักยภาพมันเท่าไหร่แล้วนะอ่า A บวกหมดเลยนะ A บวกหมดแล้วนะทุกคนประมาณนี้นะครับของตัวนี้ก็ damage อยู่ที่ เก้าจุดสาม เอ็ม นะอันนี้คือยังไม่นับ passive นะ passive ยังไม่หานะทุกคนเดี๋ยวพี่ไปหาก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ไปหาอาของคุกกี้ก่อนนะคุกกี้เสียงทายนะทุกคนตรงนี้เลยเทศกาลคริสต์มาสโคตรดีอะทุกคน damage แรงมากนะครับจำไว้นะทุกคน เก้าจุดสาม นะครับ damage เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้านะทุกคนแล้วก็ความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงว่าพี่จะได้หรือเปล่านะยังไงก็ได้การันตีแน่นอนเนี่ยทุกคน ห้าพันหกร้อย มันจะไม่ได้ยังไงวะทุกคนเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่ทีมลัคกี้ก่อนนะไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่าบางคนก็บอกว่าไม่เกี่ยวแต่พี่คิดว่าอันนี้ความเชื่อพี่นะพี่อาจว่าอาจจะเกี่ยวก็ได้นะเพราะเป็นโชคทุกอย่างเนาะไป let's go แล้วมันก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปดูว่า damage มันเท่าไหร่นะครับ damage อยู่ที่ สิบห้า เอ็ม ทุกคน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ สิบห้า เอ็ม เนี่ย คือยังไม่ได้แบบ passive สีดำนะ ถ้า passive สีดำมานะ ทุกคน damage น่าจะพุ่งกระฉูดเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันได้ยากอะเนาะ passive ดำอะพี่หมดไปเยอะแล้วทุกคน แต่พี่ก็ต้องหาให้ได้นะ passive ดำนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสุ่มกันเผื่อออกนะ สิบสาม อันไป โอ้โห ไม่ออกดำแต่ออกแดงมาก็ถือว่าดีแล้วกันเนาะ ดูดิ damage เท่าไหร่นะทุกคน damage เพิ่มขึ้นอีกอ่าประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะ ตอนนี้ ยี่สิบ เอ็ม แล้ว เพิ่มมาเท่าไหร่วะ ประมาณแปดหรอหรือ ห้า ไม่แน่ใจนะ ก็ลองกอคลิปดูนะครับทุกคน ถ้าได้ buff ดำนะ เผลอๆได้ประมาณสัก ยี่สิบห้า สามสิบ เลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพี่หา passive ให้มันก่อนนะ อ่ะสมมติถ้าพี่ใส่ของอาอันเตอร์มา ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ทุกคน ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะเพิ่มมานิดนึง damage สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็แต่ตีบอสอะตีบอสหนักแน่นอนครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน หลักๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะ สุ่ม passive ให้มันศักยภาพ แล้วก็ passive ไอ้คุกกี้เมื่อกี้นะที่พี่พาไปดูรับเครื่องอันนี้นะ แล้วก็อันนี้นะ หลักๆนะของวันคริสต์มาสนะ แนะนำว่ารีบๆสุ่มนะทุกคน เพราะเดี๋ยวมันหมดเทศกาลมันจะไม่ได้สุ่มเอานะ buff ดำใหม่นะทุกคนรีบๆหาด้วยนะ ถ้าคนดูอยากให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับอ่าในเกมนี้ต่อนะ คอมเมนต์ทีนะว่าอ่าให้ลองทำอันนี้หน่อยอันนู้นนี้หน่อยนะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับคลิปนี้วิดีโอนี้บ๊ายบายได้สาระบ้างหรือเปล่าไม่รู้น่าจะได้แหละเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี